รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้า สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
สวัสดีครับพบกับรายการไฟฟ้ามาหา...ชุมชนทางช่อง เก้า MCOT HD หมายเลข สามสิบ เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับไฟฟ้าที่มาจากแหล่งพลังงานหมุนเวียนที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณ ภาคตะวันออกถือเป็นพื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมันมากที่สุดเป็นอันดับสองของประเทศรองจากภาคใต้แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าพื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมันที่ภาคตะวันออกที่มีมากที่สุดก็คือจังหวัดชลบุรีนี่แหละครับ
ปาล์มน้ำมันถือเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทย โดยประเทศไทยผลิตปาล์มน้ำมันมากที่สุดเป็นอันดับสามของโลก รองจากมาเลเซียและอินโดนีเซีย จังหวัดชลบุรีมีพื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมันกว่า หนึ่งแสน ไร่ ถือเป็นอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก
พื้นที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือหนึ่งในนั้นล่ะครับ พี่สนครับพื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมันของพี่สนเนี่ยตรงนี้นี่ที่เรายืนเนี่ยกี่ไร่ฮะ
ตรงนี้มันอยู่ราวๆประมาณห้าสิบไร่
ปาล์มเนี่ยเขาต้องปลูกกี่ปีฮะถึงเก็บผลผลิตได้
เริ่มเก็บผลผลิตได้เมื่ออายุประมาณสามปี
ต้องบำรุงดูแลรักษายังไงฮะ
หลักที่นี่เราก็จะดูอาศัยฝนก่อน เราก็จะ
ให้เทวดาเลี้ยง
ใช่ ก็ประมาณว่าต้นฝน พอฝนเริ่มตกปุ๊บเราก็จะเริ่มบำรุงแต่ตอนต้นฝนละ
ครับผม เนี่ยในหนึ่งไร่เขาปลูกปาล์มกันกี่ต้นครับพี่
หนึ่งไร่จะปลูกโดยประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ต้นต่อไร่
แล้วพี่คือห้าสิบไร่
ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ต้น
ปัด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 ช่วงพีคที่ปาล์มเขาออกกันเยอะๆนี่ช่วง
จะประมาณสิงหากันยาตุลารอบหนึ่งก็ตกประมาณ สิบห้า ตันนะ
เก็บเดือนละครั้ง
เดือนละครั้งเดือนละครั้ง
ตันละกี่บาทอะ
ตันหนึ่งก็ราวๆ สี่พัน กว่าบาท
แต่นั่นคือช่วงที่มันไฮ
ใช่
และช่วงที่โลอย่างช่วงนี้คือ
ช่วงนี้
ปลายปีอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เก็บได้เท่าไหร่ฮะ
ก็จะเหลือรอบหนึ่งประมาณ สาม ตัน
จากยี่สิบเหลือสามแต่ก็ยังพอได้อยู่
มันก็พอได้อยู่นะเพราะว่ามันได้ราคาที่มันเพิ่มขึ้นมาชดเชย
ก็คือโอเคโดยรวมๆตลอดทั้งปีที่เก็บกันทุกเดือนเนี่ยโอเคเลย
อ่า ก็ยิ้มได้
แล้วเราไปส่งที่
บริษัทสุขสมบูรณ์น้ำมันปาล์ม
ทั้งหมดเนี่ยไปนู่นเลย
อ่าใช่
แล้วพี่รู้ไหมว่าต้นปาล์มเนี่ยลูกปาล์มอะไรทั้งหมดเนี่ย
อืม
มันเอาผลิตไฟฟ้าได้ ผลผลิตจากปาล์มเนี่ย
ก็เคยได้ยินมานะว่าเอาไปผลิตไฟฟ้าได้แต่ยังไม่รู้ขั้นตอนการทำงานของเขานะว่าเขาทำมันยังไง
แล้วชาวชุมชนหนองใหญ่เขาพอจะรู้ไหมล่ะครับว่าปาล์มน้ำมันนำไปทำไฟฟ้าได้
รู้เขาเอาไปทำไฟฟ้าแล้วก็ไอ้กากปาล์มที่เขาเมื่อก่อนก็ชาวบ้านก็จะเอาไป ใส่ตามสวน
ทลายก็เอาไปเพาะเห็ด
โรงไฟฟ้าที่เขาเขามีอยู่แต่เราไม่รู้เขาผลิตเอาไป เขามาผลิตในใช้โรงงานแต่ก็ไม่รู้ไปใช้ที่อื่นอีกเปล่า
<laughs> ก็ไม่รู้
ทีนี้วันนี้เนี่ยนะฮะไหนๆก็ได้โอกาสมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวขออนุญาตช่วยพี่เก็บหน่อยแล้วกัน
ได้ครับ
แต่ของผมเนี่ยไม่ใช่ค่าไฟฟรีมีค่าแรงนะครับผม
จัดเต็มเลยครับ
อย่างขายทุกวันนี้กิโลเท่าไหร่ที่เอาไปขาย
ตอนวันนี้ราคาอยู่ที่หกบาทกว่า
หกบาทกว่าของผมนี่จะตกสักกิโลละเท่าไหร่
อ่าใช่ ให้กิโลละสามบาทเลยอ่ะ
ไป ตรงไหนอยู่ไหนตรงนั้นนะ
งานของมันครับ
โอ้ ไปหมดหมดลูกหมดแล้ว อ้าวเฮ้ย จะหลุดแล้ว เออ เออ ไอ้หมดแล้ว ตอนนี้นะฮะผมก็ได้สร้างงานสร้างอาชีพเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่
จะบอกว่าเม็ดปาล์มอย่างนี้เนี่ยโอเคดีมาก
อย่างที่ถือว่าเป็นเม็ดปาล์มที่สุก
อืม
เอ่อเปอร์เซ็นต์น้ำมันเยอะ
เยอะ
เป็นที่ต้องการของโรงงานครับอย่างนี้ถือว่าปาล์ม
รสชาติตอนนี้เราชิมมันจะเป็นอะไรปะ
ได้ครับ
อย่างนี้นี่เอง
หวาน
โอ้โหไม่รู้มูนัวไปหมดแล้วเนี่ย
ถ้ามันอร่อยไม่ถึงโรงงานหรอกอยู่ในท้องหมดแล้ว
แล้วทำไมไม่พูดตั้งแต่แรก โอ๊ย บ้าบอคอแตก กว่าจะเก็บผลปาล์มมาได้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับและบางส่วนของผลปาล์มเหล่านี้ล่ะครับที่จะกลายไปเป็นไฟฟ้าแต่จะทำได้อย่างไรอดใจรอนิดเดียวเดี๋ยวกลับมาช่วงนี้ไปพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานกันก่อน
เพราะฉะนั้นในการเรียนรู้แบบบูรณาการเนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญของการที่เราจะสร้างเศรษฐกิจให้มันเป็นแบบสร้างสรรค์
ปิดไฟทุกครั้งก่อนออกห้อง คือมันสามารถ beyond เหนือขึ้นไปได้มากกว่านั้น ตรงที่ว่าซึมลึกไปถึงขั้นของการตระหนักรู้ในตัวเด็กแต่ละคนได้ไงครับ เราทั้งสองคนเป็นตัวแทนจากโครงการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้แบบสร้างสรรค์เพื่อพลังงานสะอาดครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปหาแรงบันดาลใจกับครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ในการพัฒนานวัตกรรมเกี่ยวกับพลังงานเข้าไปปรับใช้ในกลุ่มวิชาและก็ในชั้นเรียนครับ
ครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ
ครับ
ในชั้นเรียนประวัติศาสตร์ของเราเนาะเราก็มีไอเดียในการที่จะเอาเครื่องมือทางประวัติศาสตร์ที่สนใจเรื่องการเปลี่ยนแปลงมาเรียนรู้เรื่องของพลังงานสะอาดได้เหมือนกัน
ค่ะ
หรือเรื่องพลังงาน
อืม
ที่มนุษย์เราเคยใช้มา
ใช่ค่ะ
อืม
ว่าเราเคยใช้อะไรมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนาะเราก็จะมีเครื่องมือทางประวัติศาสตร์ที่เข้ามาช่วยในการที่จะทำให้เด็กได้เรียนรู้เรื่องนี้ได้ง่ายขึ้นค่ะซึ่งเครื่องมือนั้นก็คือ
อืม อืม ไทม์ไลน์ไทม์ไลน์ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เห็นพัฒนาการหรือจุดเปลี่ยนในช่วงเวลาต่างๆของสังคมนะครับพลังงานสะอาดในประวัติศาสตร์ในที่นี้อาจจะเป็นเรื่องของว่ามันสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยเนาะ
ใช่ น้อยที่สุดอะไรเงี้ยนะอือหือ
อืมน้อยที่สุดก็อาจจะเป็นยุคแรกๆที่เราเริ่มใช้พลังงานกันต่างๆไม่ว่าจะเป็นแรงงานคนแรงงานสัตว์ผลประวัติศาสตร์เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนาะเราเชื่อว่าทุกคนเห็นไอเดียมีไอเดียกับเรื่องพลังงานอยู่แล้วลองจับมันมาเจอกันกับการเรียนการสอนสังคมลองดูนะฮะว่ามีอะไรสนุกๆให้เล่นอีกเยอะเลย
ใช่ ใช่ อืม ใช่ค่ะ อือหือ
จริงๆภูมิศาสตร์เป็นวิชาที่ง่ายมากในเรื่องของการ adapt ในหลาย ๆ เรื่องเข้ามาด้วยกัน เพราะว่ามันเป็นการศึกษาเกี่ยวกับพื้นโลก การสร้างบ้านเรือนนะคะในแต่ละพื้นที่เนี่ยเราสามารถสร้างบ้านแล้วก็นำพลังงานสะอาดเนี่ยมาเป็นไอเดียในการสร้างบ้านได้ ยกตัวอย่างเช่น จากที่บ้านของเราที่ใช้ไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าเราเปลี่ยนเป็นใช้พลังงานสะอาด เช่นกังหันอะไรอย่างเงี้ยค่ะกังหันลมหรือว่าโซลาร์เซลล์สิ่งที่เราจะได้เนี่ยก็คือเราจะเห็นไอเดียของเด็กว่า ตอนที่เขาเรียนในเรื่องของพลังงานสะอาดมาแล้วเนี่ยเขาสามารถ adapt เอามาสร้างบ้านที่มีพลังงานสะอาดได้ยังไง
ชมรมสัตว์น้อยพลังมหาศาลครับ ก็จะเกี่ยวกับสัตว์เล็กๆ ส่วนมากก็จะเป็นไส้เดือน แล้วก็จะมีหนอนนก หนอนด้วงหนอนด้วงใหญ่เราก็จะให้นักเรียนคิดวิธีใช้สัตว์นี้ให้เป็นประโยชน์ทางการรักษาสิ่งแวดล้อม วิธีที่เราสอนคือว่าไม่ได้เจาะจงว่าจะสอนเรื่องพลังงานหรือจะสอนเรื่องภาษา เราแค่จัดกิจกรรมให้นักเรียนให้อธิบายหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับพลังงานโดยการใช้ภาษาอังกฤษ
พลังงานก็เหมือนเป็นทรัพยากรหนึ่งที่เด็กจะต้องเรียนรู้เหมือนกัน เด็กๆทุกคนควรมีโอกาสได้ได้รู้เหมือนกันว่าค่าใช้จ่ายด้านพลังงานในโรงเรียนเป็นเท่าไหร่ เราอาจจะมีวิธีการเอาบิลค่าไฟโรงเรียนหรือเปล่าที่มาติดเอาไว้ตามบอร์ดต่างๆ ให้เด็กๆทุกคนรู้รู้สึกว่าเออค่าไฟโรงเรียนเดือนนี้มันเป็นแบบนี้ ก็มาร่วมกันหานวัตกรรมใหม่ๆแล้วกันว่าเราจะมีวิธีการประหยัดพลังงานที่มันมากกว่าคำว่าปิดไฟทุกครั้งก่อนออกห้อง คือมันสามารถ beyond เหนือขึ้นไปได้มากกว่านั้น ตรงที่ว่าซึมลึกไปถึงขั้นของการตระหนักรู้ในตัวเด็กแต่ละคนได้ไงครับ
เรื่องพลังงานเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจตรงที่เราสามารถมองมันได้ทั้งมิติในเชิงฟิสิกส์ในเชิงชีววิทยาในเชิงเศรษฐศาสตร์รายได้รายจ่ายเงินที่เราต้องเสียไปกำไรที่เราจะเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งในเรื่องสถาปัตยกรรมเราจะออกแบบยังไงให้มันเกิดพลังงานเกิดขึ้นลดพลังงานที่เราจะใช้ถ้าเราเรียนรู้ในเรื่องของพลังงานกันในแบบครบทุกส่วนเนาะเพราะฉะนั้นในการเรียนรู้แบบบูรณาการเนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญของการที่เราจะสร้างเศรษฐกิจให้มันเป็นแบบสร้างสรรค์คือเวลาเราพูดถึงนวัตกรรมการเรียนรู้แบบสร้างสรรค์เนี่ยมันไม่ได้จำเป็นจะต้องออกมาในรูปของสิ่งที่เป็นอยู่ในชั้นเรียนอย่างเดียวนะครับเราสามารถที่จะออกมาเป็นสื่อที่เผยแพร่แบบออนไลน์เป็นเกมที่สามารถเอาดาวน์โหลดไป print and play แล้วก็ตัดมาเล่นได้แล้วก็ในขณะเดียวกันก็อาจจะเป็นลักษณะของปฏิบัติการย่อยๆภายในโรงเรียนอย่างเช่นการทำแก๊สชีวภาพเพื่อกำจัดขยะในโรงเรียนหรือการทำโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะรดน้ำต้นไม้แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากจะให้เกิดขึ้นก็คือมันเป็นสื่อที่ใช้ประโยชน์ได้จริงทั้งในเชิงการเรียนรู้และก็ในเชิงที่จะเพิ่มศักยภาพของผู้เรียนครับ
ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้า สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
ในแต่ละวันจะมีปาล์มน้ำมันจากสวนในพื้นที่ภาคตะวันออกทยอยกันมาส่งที่กลุ่มบริษัทสุขสมบูรณ์ตั้งอยู่ที่อำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีแห่งนี้จำนวนหลายร้อยตันต่อวันเลยทีเดียวครับ กระบวนการแปลงร่างปาล์มน้ำมันให้กลายเป็นไฟฟ้าเริ่มจากจุดนี้ล่ะครับผมพี่สาวครับในแต่ละวันเนี่ยปาล์มจากสวนที่เข้ามาเนี่ยนะฮะมีปริมาณเท่าไหร่ฮะ
อ่าช่วงนี้ก็จะอยู่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ตันค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงโลค่ะ
คือจะไม่ค่อยเยอะ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ปกติถ้าเข้ามาแถวเนี้ยก็คือจะไม่มีพื้นที่ให้เรายืนแล้ว ช่วงที่พีคๆก็จะประมาณ สองพันห้าร้อยถึงสามพัน ตันค่ะ
กองเต็มนี่เลย
เต็มหมดทั้งสี่แรมเลยค่ะ
อันนี้ถือว่าโชคดีหน่อยๆมีที่ยืน
โชคดียังมีที่ยืนค่ะ
<laughs> ขนลงจากรถแล้ว
ค่ะ
เรียบร้อย
ค่ะ
ต้องไปผ่านกระบวนการยังไงฮะกว่าจะได้เป็นไฟฟ้าเนี่ย
อืม คือเราก็จะเอาปาล์มที่เราเห็นเป็นปาล์มสดๆนี่แหละค่ะไปนึ่ง
ครับผม
ใช้ความร้อนค่ะหนึ่งเราต้องนึกถึงรางรถไฟ
ครับผม
ใช้รางรถไฟในการลำเลียงเข้าไปนึ่ง
ฮะ ขนเข้าไปในอุโมงค์นึ่งเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะเข้าไปในหม้อนึ่ง จากนั้นก็เอามาแยกทลายกับผลปาล์ม
แยกยังไง
เราจะใช้ตัวเหวี่ยงแยกทลายก็เรียกว่าตัวที่ชิงดำ ใช
เอาไปบี่บ
ใช่ไปบีบแล้วก็เป็นน้ำมันสีส้มๆที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
ครับผม
เมื่อบีบน้ำมันจากเมล็ดปาล์มแล้วผ่านการกลั่นพร้อมบรรจุก็จะกลายมาเป็นน้ำมันปาล์มอย่างที่เราได้ใช้กัน แต่ส่วนที่เราสนใจก็คือทลายปาล์มที่ได้จากการคัดแยกนี่แหละครับ
ส่วนทลายปกติเราก็จะลำเลียงเอาไปทิ้งที่กอง
อันนั้นคือปกติเลย
ใช่ปกติแต่ก่อนก็จะให้ลูกค้าฟรีเอาไปเพาะเห็ดบ้างทำปุ๋ยบ้าง
เข้าไปใช้ในการเกษตร
ใช่ค่ะไม่ได้ใช้ประโยชน์จากทลายปาล์มเลย
ฮะ
ค่ะ
และณปัจจุบัน
ณปัจจุบันเรามีโรงไฟฟ้าชีวมวล
ครับผม
ค่ะเราเอาทลายตัวนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไปปั่นเป็นกระแสไฟฟ้าเพื่อที่จะขายให้กับการไฟฟ้า
มันต้องใช้ปริมาณเยอะขนาดไหนเนี่ยพอเราแยกออกมาแล้วทลายปาล์ม
ใช่ค่ะโดยเฉลี่ยแล้วทลายปาล์มจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผลปาล์ม
ก็คือผลปาล์มหนึ่งผลเนี่ยพอแยกเมล็ดออกไป
ใช่ค่ะ
ก็จะเหลือทลายปาล์มประมาณ
เป็นทลาย
ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบ ใช่ค่ะ
ส่วนนี้เอง
ใช่ค่ะ
ที่เราจะนำไปผลิตไฟฟ้า
เป็นไฟฟ้าค่ะ
ขอบพระคุณมากครับพี่ผมลาเลย
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ตรงไหนฮะตรงนี้
ด้านนี้ค่ะ
แน่นอนนะครับว่าในกระบวนการแปรรูปปาล์มน้ำมันเราก็จะได้เศษวัสดุเหลือใช้อย่างทลายปาล์มขึ้นมาซึ่งปกติแล้วก็จะนำไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆอย่างเช่นเป็นวัสดุเพาะปลูกในการเกษตรอย่างเพาะเห็ดฟางหรือใช้ทำปุ๋ยเพื่อปรับปรุงบำรุงดินแต่เพื่อประโยชน์ด้านพลังงานหมุนเวียนกลุ่มบริษัทสุขสมบูรณ์จึงได้ก่อเกิดบริษัทในเครือขึ้นมาคือสุขสมบูรณ์กรีนพาวเวอร์เป็นโรงไฟฟ้าขนาดเล็กผลิตไฟฟ้าพลังงานชีวมวลจากทลายปาล์มเพื่อใช้ในส่วนของโรงไฟฟ้าและจัดจำหน่ายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
โรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวลหรือไบโอแมสคือโรงไฟฟ้าที่ใช้เชื้อเพลิงมาจากเศษวัสดุทางการเกษตร หรือสารอินทรีย์อื่นๆเช่นต้นไม้ขี้เลื่อยแม้แต่ทลายปาล์มอย่างโรงไฟฟ้าแห่งนี้ในการผลิตเป็นเชื้อเพลิงให้ความร้อนเพื่อผลิตเป็นกระแสไฟฟ้า
หนึ่งวันที่ผลิตไฟฟ้าเนี่ยครับต้องใช้ทลายปาล์มเท่าไหร่และต้องผ่านกระบวนการอะไรยังไงบ้างฮะ
วันหนึ่งเราใช้ประมาณห้าร้อยตันทลายปาล์มนะครับ
ทลายปาล์มห้าร้อยตันเลยเหรอแต่แน่นอนทลายปาล์มมันต้องมีความชื้น
ครับ ใช่ครับ
อยู่ข้างใน
ใช่ครับ
ต้องมาเอากำจัดออก
ใช่ครับ
ความชื้นต้องระดับเท่าไหร่ฮะ
ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ก็เอาออกไปเกือบครึ่งอะ
ใช่ครับ
ห้าร้อยตันก็จะเหลือประมาณ
สามร้อยยี่สิบห้า สามร้อยสามสิบประมาณนี้ฮะ
แต่แน่นอนมันไม่ได้เอามาเผาเลย
ใช่ครับ
เข้ามาแล้วเจออะไรก่อนพี่
จะเห็นทลายปาล์มอยู่ตรงนี้นะเราก็เอาขึ้นลำเลียงขึ้นมาจะเข้ามาที่เครื่องฉีกก่อนฉีกให้เป็นฝอยอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ
ฮะ ฮะ
แต่ฝอยไม่พอเราต้องอัดเอาน้ำออก
บีบน้ำออก
ใช่เพื่อให้ความชื้นมันออกไป
เขาเรียกว่าฉีกบีบ
ฉีกบีบใช่ครับ
เออให้มันได้อย่างนั้น
ใช่ครับ
ผลผลิตปาล์มเยอะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ไม่น่ามีปัญหาครับ
ก็ใช้พูดง่ายๆใช้ทลายปาล์มมันทั้งหมดนั่นแหละ
ใช่ครับ
ได้เลย
ได้เลยครับ
ช่วง low season ของปาล์ม เราต้องใช้วัสดุอื่นเป็นเชื้อเพลิงด้วยไหมฮะ
มีครับอย่างเช่นนี่ครับตอนนี้ทลายปาล์มเข้าน้อยมาก
ฮะ
วัตถุที่ใช้ก็คือเป็นพวกต้นปาล์มสับเศษไม้ยางสับ
ไม้ยางพาราแถวนี้เขาปลูกกันเยอะ
ครับ ใช่
สัดส่วนเท่าไหร่ยังไงฮะ
คือทลายปาล์มตัวนี้เราน้อยมากเราใช้ประมาณ
ฮะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็เอาวัสดุจากเกษตรกรรม
ฮะ
มาใช้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เมื่อคลุกเคล้าเศษอินทรีย์วัตถุในสัดส่วนที่กำหนดไว้เรียบร้อย ก็จะทยอยลำเลียงเข้าสายพานส่งตรงไปยังเตาเผา เพื่อเริ่มกระบวนการในขั้นตอนต่อไปล่ะครับ
เข้ามาอยู่ตรงนี้
ครับ
ซึ่งบอกได้เลยว่าอลังการมากๆส่วนนี้คือ
เตาเผาครับ
พลังงานความร้อนที่ได้จากการเผาเชื้อเพลิงจะเปลี่ยนสถานะของน้ำให้กลายเป็นไอน้ำอิ่มตัวซึ่งเป็นไอน้ำที่มีความชื้นอยู่ เพื่อกำจัดความชื้นในไอน้ำออกไปให้หมด ไอน้ำอิ่มตัวเหล่านี้จะเข้าสู่ระบบ superheat ผ่านความร้อนที่อุณหภูมิ สี่ร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส จนความชื้นในไอน้ำถูกกำจัดออกไปจนหมด กลายเป็นไอแห้งเรียกกันว่าไอดง จากนั้นไอดงจะถูกส่งไปขับเคลื่อนกังหันไอน้ำเพื่อหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าและผลิตออกมาเป็นกระแสไฟฟ้า
แล้วในหนึ่งวันที่เราผลิตไฟเนี่ยนะครับผลิตได้เท่าไหร่
เก้าจุดสอง เมกะวัตต์
แล้วแบ่งยังไงฮะใช้ส่วนยังไงแบ่งขายยังไง
อ่าคือเรา ขายให้กับการไฟฟ้า
ฮะ
แปด เมกะวัตต์ต่อชั่วโมงแล้วเราใช้เอง หนึ่งจุดสอง เมกะวัตต์ต่อชั่วโมงเหมือนกันเท่ากับ เก้าจุดสอง เมกะวัตต์ต่อชั่วโมง
ถ้าใช้ในโรงงานคือเราใช้ในของสุขสมบูรณ์กรุ๊ปทั้งหมดหรือใช้ในเฉพาะส่วนของโรงไฟฟ้า
ส่วนโรงไฟฟ้าครับ
เท่านั้น
เท่านั้นครับ
วันนี้เราได้เห็นแล้วนะครับว่าพลังงานสะอาดจากธรรมชาติในรูปแบบของปาล์มน้ำมัน กลายมาเป็นไฟฟ้าได้อย่างไร แต่ก็ยังมีวัตถุดิบในประเทศของเราที่สามารถนำมาเป็นพลังงานหมุนเวียน เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าได้อีกมากมายเลยล่ะครับ ช่วงหน้าพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับพลังงานหมุนเวียนที่คุณต้องรู้อย่าพลาดนะครับ
กกพ หรือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน เป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติการประกอบกิจการพลังงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อให้การประกอบกิจการพลังงานไฟฟ้าและก๊าซธรรมชาติ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ มีความมั่นคง มีปริมาณเพียงพอและทั่วถึงในราคาที่เป็นธรรม และคุ้มครองผู้ใช้พลังงาน รวมถึงมีกองทุนพัฒนาไฟฟ้าที่จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นทุนสนับสนุนให้มีการบริการไฟฟ้าไปยังท้องที่ต่างๆอย่างทั่วถึง พัฒนาชุมชนในท้องถิ่นที่ได้รับผลกระทบจากการดำเนินงานของโรงไฟฟ้า ส่งเสริมการใช้พลังงานหมุนเวียนและเทคโนโลยีในการประกอบกิจการไฟฟ้าที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อย เพื่อการส่งเสริมสังคมและประชาชนให้มีความรู้ความตระหนักและมีส่วนร่วมทางด้านพลังงานไฟฟ้า ด้วยภารกิจในข้อสุดท้ายนี้ กองทุนพัฒนาไฟฟ้าได้สนับสนุนงบประมาณให้ศูนย์บริการวิชาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อดำเนินโครงการประกวดออกแบบบ้านประหยัดพลังงานและมีประสิทธิภาพ Young Architect Eco Home Contest โดยการสนับสนุนงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อกิจการตามมาตรา เก้าสิบเจ็ด วงเล็บ ห้า ที่ว่าด้วยการส่งเสริมการใช้พลังงานอย่างประหยัดและมีประสิทธิภาพ เพื่อให้นิสิตนักศึกษาระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่า ที่กำลังศึกษาในคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ มัณฑนศิลป์ หรือคณะที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบเทคโนโลยีการประหยัดพลังงาน ได้แสดงความคิดสร้างสรรค์ ส่งผลงานเข้าร่วมประกวด ชิงทุนการศึกษารวม หนึ่ง ล้านบาท โดยแบ่งการประกวดตามขนาดพื้นที่ใช้สอยเป็น สอง ประเภทคือ ประเภทที่ หนึ่ง แบบบ้านขนาดไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ประเภทที่ สอง แบบบ้านขนาดไม่เกิน สามร้อย ตารางเมตร และเพื่อเปิดโอกาสให้นิสิตนักศึกษาได้มีส่วนร่วมอย่างทั่วถึง จึงมีการประกวดในระดับภูมิภาค โดยมีกิจกรรมโรดโชว์ Young Architect Trip สิบ มหาวิทยาลัย สี่ ภูมิภาค คือ ภาคเหนือ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยนเรศวร ภาคกลาง มหาวิทยาลัยศิลปากร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ภาคใต้ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตตรัง จากนั้นผู้ชนะการประกวดทุกประเภททุกภูมิภาคจะเข้าร่วม Young Architect Camp ซึ่งเป็นการประกวดระดับประเทศ เพื่อให้ได้แบบบ้านประหยัดพลังงาน ที่สามารถนำไปพัฒนาเป็นแบบก่อสร้างมาตรฐาน พร้อม บี โอ คิว ที่ประชาชนทั่วไปดาวน์โหลดไว้ใช้งานได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย โครงการนี้มีการประชาสัมพันธ์ทั้งทางสื่อออนไลน์ สื่อโทรทัศน์ รวมถึงงานแสดงสินค้าและนิทรรศการ เพื่อให้มีการรับรู้ในวงกว้าง สามารถอ่านรายละเอียดเพื่อส่งผลงานเข้าร่วมประกวดและดาวน์โหลดแบบบ้านได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ยังอาร์ชอีโคโฮม ดอท คอม ในอดีต เมื่อจะออกแบบก่อสร้างบ้าน เราคำนึงถึงปัจจัยพื้นฐานของการประหยัดพลังงานหลายๆเรื่อง ตั้งแต่ตำแหน่งการวางบ้านไปจนถึงวัสดุที่ใช้ ในปัจจุบัน ด้วยทรัพยากรธรรมชาติที่มีจำกัด พลังงานหมุนเวียนที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม หรือที่เรียกว่าพลังงานสะอาด นับวันจะยิ่งมีบทบาทสำคัญ จากทางเลือกจะกลับกลายเป็นทางหลักที่จะนำไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ในอนาคต เมื่อประชาชนมีความเข้าใจ และให้การยอมรับพลังงานสะอาดแล้ว รูปแบบของการอยู่อาศัยในโลกที่เราต้องคิดถึงการใช้พลังงานอย่างประหยัดและมีประสิทธิภาพ จะเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไร ทุกเส้นที่ขีดเขียนเพื่อความตระหนักรักสิ่งแวดล้อม Clean Energy for Life ใช้พลังงานสะอาด เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคน
ไฟฟ้าชีวมวลจากเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรกลับคืนมาเป็นไฟฟ้าสู่ชุมชน ถือเป็นพลังงานทางเลือกที่คุ้มค่า แล้วยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย การกำจัดมลพิษต่างๆที่เกิดขึ้นเขาทำกันอย่างไร เป็นอีกเรื่องที่เราต้องรู้ล่ะครับ
จากเตาแล้วมันก็จะมีขี้เถ้าเนาะ
ใช่ครับ
มีขี้เถ้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ส่วนแรกเลยคือที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ตรงจุดนี้เรียกว่า
ครับ ขี้เถ้าหนัก
ขี้เถ้าหนัก
ครับ หรือว่าศัพท์ทางเทคนิค bottom ash
อะไรนะฮะ
bottom ash
ก็คือไอ้ฝุ่นที่ก้นนั่นเองมันไหลลงมา
ขี้เถ้าอยู่ด้านล่าง นะ ครับ
คือขี้เถ้าหนัก
ใช่ครับ
แล้วตัวนี้ไปไหนต่อฮะเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้าง
ก็ เราก็จะไปตากให้แห้ง แล้วก็เอาไปใช้ในสวนเหมือนกัน
อ๋อไปปรับปรุงบำรุงดินได้
ใช่ครับ
ตัวนี้แต่ขี้เถ้ามันไม่หมดนะ
ตัวนี้ครับ ไม่หมดครับยังมีอยู่ในอากาศอีก ที่ลอยไปได้เราเรียกว่าขี้เถ้าเบา
ใช่ อ่า
หรือศัพท์เทคนิค fly ash
อ๋อไอ้นี่ bottom อันนั้น
fly ที่แปลว่าบิน
fly บิน
ครับ fly
คือเบามากบินไปเลย
บินไปใช่ใช่
ก็บินไปตามปล่อง
ใช่ครับ
มีระบบอะไรกำจัดเขาบินอย่างเงี้ยฮะ
มันจะมีสองระบบคือ multi-cyclone กับ
ครับผม
wet scrubber
ไซโคลนหมุนหมุน
หมุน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 เหมือนเครื่องเหมือนเครื่องปั่นผ้า
ครับผม
เบาจะขึ้นบนบน
ครับผม
ขี้เถ้าหนักจะลงด้านล่าง
นี่ก็คือส่วนที่เรียกว่ากำจัดขี้เถ้าเลย
Wet scrubber ครับ
Wet Scrubber ก็คือ wet แหละเปียก
เปียก
อ่า พรมน้ำเข้าไปยังไง
มันจะมีท่อ น้ำเห็นไหมครับท่ออยู่ด้านบนนะ
อ๋อ
แล้วก็จะสเปรย์น้ำไปน้ำมันก็จะพรมขี้เถ้าก็จะตกลงล่าง
ก็ไปน้ำไป
มากับน้ำ
น้ำจาก Wet Scrubber เนี่ยนะฮะแน่นอนมันต้องเป็นน้ำเปื้อนขี้เถ้า
ใช่ครับ
น้ำมันไปไหนฮะ
ไปบ่อบำบัดขี้เถ้าครับ
อ๋อน้ำจากขี้เถ้าก็ไปบ่อบำบัด
ไปตกตะกอนขี้เถ้า
ครับผม
พอขี้เถ้าตกตะกอนเสร็จปุ๊บจะมีรถแมคโครมาตักขึ้นมา
อ่า
แล้วก็เอาไปใช้ในสวน
อ่าแล้วน้ำที่บำบัดแล้วนะไปไหนต่อ
แล้วก็ จะเอาวนกลับมาฮะเอาวนกลับมาใช้เนี่ยฮะ
เป็นน้ำในระบบปิด
เขาเรียก zero discharge
Zero discharge
ใช่ครับ
พูดง่ายๆไม่ต้องกลัว
ไม่มีอะไรออกเลย
พี่สมชายอย่างในกระบวนการผลิตไฟฟ้าเนี่ยนะครับเราก็มีการเผาไหม้เชื้อเพลิง ทีนี้ควันที่เห็นอยู่ข้างบนเนี่ยขาวๆเนี่ยฮะอย่างนี้ถือว่าเป็นมลพิษไหมมันเป็นอันตรายหรือเปล่า
ของเราเนี่ยระบบของเราเนี่ยเป็นการเผาไหม้อย่างสมบูรณ์นะครับ
อ๋อ
ประสิทธิภาพ boiler ผมมากกว่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแปลว่าประสิทธิภาพ boiler ผมสูงพอสมควรแต่ว่าเราก็มีที่ดักควันเป็น step อยู่แล้วมี multi-cyclone มี wet scrubber
อ่าฮะ อ่าฮะ
ซึ่งควันที่ออกไปเนี่ยเป็นควันน้ำที่พรมไปที่ wet scrubber ส่วนมากเป็นไอน้ำครับ
คือเนี่ยไม่ใช่ควันเป็นไอน้ำ
ครับผม
ที่เห็นขาวๆอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับเราตรวจปีละสองครั้งครับ
ปลอดภัย
ปลอดภัยเดียวค่ามาตรฐาน
พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ไม่มี
ไม่มีครับ
อีกหนึ่งระบบที่สำคัญนั่นก็คือระบบน้ำหล่อเย็นล่ะครับ
เมื่อไอน้ำแห้งหรือไอดงเข้าไปขับเคลื่อนกังหันไอน้ำเพื่อหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแล้ว ไอน้ำแห้งเหล่านี้ จะผ่านไปตามท่อ แล้วหล่อเลี้ยงด้วยน้ำเย็นเกิดการควบแน่นจนกลายเป็นหยดน้ำหมุนเวียนเข้าสู่ระบบเพื่อผลิตไฟฟ้าไปเรื่อยๆ
บริษัทสมบูรณ์กรีนพาวเวอร์นะครับคิดที่เริ่มจะตั้งโรงไฟฟ้าที่เขาคำนึงถึงก็คือหนึ่งคนในพื้นที่ต้องมีส่วนร่วมได้รับรู้เราก็ทำประชาพิจารณ์ คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะครับเขาก็เป็นหน้าที่หลักที่เขาต้องคอยมาดูแลนะครับเรื่องความปลอดภัยเรื่องสิ่งแวดล้อมนะเราก็ต้องจ้างทางบริษัทข้างนอกเข้ามาเพื่อตรวจสอบโรงไฟฟ้าของเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ค่ามาตรฐานที่ไม่ส่งผลกระทบต่อชุมชนหรือสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า มีโรงไฟฟ้าอาจจะมีลูกหลานชาวบ้านนะครับพื้นที่ก็ได้เข้ามา เป็นส่วนร่วมทำงานกับเรา
ก็ พอเรามีโรงไฟฟ้าเกิดขึ้นในชุมชนใช่ไหมคะด้วยความที่เราทำงานใกล้บ้านด้วยค่าใช้จ่ายก็จะประหยัดลงแล้วก็มลพิษในการที่ใช้ไฟฟ้าจากตัวทลายปาล์มอะค่ะซึ่งมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วก็จะน้อยลงด้วย
ไม่ต้องเดินทางนานแล้วก็มีเวลาอยู่กับลูกแล้วก็ครอบครัวมากขึ้น
ปาล์มน้ำมันคือชีวิตของเกษตรกรในพื้นที่แห่งนี้และเป็นพลังงานหมุนเวียนในการผลิตไฟฟ้าได้กลับมาหาชุมชนเพื่อให้ได้ต้นปาล์มน้ำมันที่มีคุณภาพกลุ่มบริษัทสุขสมบูรณ์จึงต้องอนุบาลต้นกล้าปาล์มน้ำมันอย่างดีเพื่อให้เกษตรกรได้ผลผลิตที่คุ้มค่าต่อการลงทุน
ปาล์มเนี่ยมันเป็นพืชยืนต้นพอเวลาเราหลังจากเราปลูกแล้วเนี่ยมันก็ยังเก็บเกี่ยวได้ถึงระยะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี ต้นกล้าเราอยู่ในแปลงเพาะเนี่ยจนอายุ แปดถึงสิบสอง เดือนครับซึ่งเป็นต้นที่พร้อมปลูก แต่เดิมเลยอย่างที่บอกตอนแรกอ่ะก็คือผมมีความรู้เกี่ยวกับปาล์มน้ำมันเนี่ยเป็นศูนย์เลยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าไม่ได้มาทำงานตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่าทลายมันเนี่ยเอามาทำไฟฟ้าได้
ประเทศไทยของเราในแต่ละปีมีวัตถุดิบมากมายเลยนะครับที่สามารถนำมาผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าได้แต่ถึงเราจะสามารถผลิตไฟฟ้าได้จากไบโอแมสหรือไบโอแก๊สเราก็ต้องใช้พลังงานกันอย่างประหยัดรู้คุณค่าเพื่อความยั่งยืนด้านพลังงานไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานของเราแล้วพบกับรายการไฟฟ้ามาหาชุมชนในครั้งต่อไปสนุกเข้าใจรู้ใช้ พลังงานสวัสดีครับ